สวัสดีจ้า เพื่อนๆพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้มื้อนี้ป้าจะมาเฮ็ด <laughs> ของหวานกินจ้าทุกคนกล้วยบวชชีกล้วยบวชชีจ้ะ กล้วยบวชชีใส่แปะกล้วยนะจ้า อันนี้ก็กล้วยเผานะจ้ะ <laughs> เฮ็ดกล้วยบวชชีเผากินจ้ะเผากล้วยบวชชีเอ้ย เนาะเผาแล้วก็เอามาบวชชีอะจ้ะแบบนั้นล่ะ <laughs> ว่าบ่ถูกอันนี้ก็คือแปะกล้วยจ้าแปะกล้วยกล้วยบวชชีเผาใส่แปะกล้วยนะจ้าแล้วก็มีกะทิมีนมสดมีน้ำตาลมีเกลือค่ะ <laughs> สูตรสูตรของป้ามั่วๆได้จ้ะ รับรองอร่อย ก่อนอื่นก็ ตั้งหม้อจ้า <laughs> แล้วก็ใส่กะทิลงไป ใส่น้ำไว้น้อยหนึ่งแล้วได้จ้ะอุ้ยกะหม้อฮ้อน อู้กะว่าฮ้อน อ้าว ใส่กะทิลงไปหนึ่งกล่องนะคะเอาเข้มข้นเข้มข้นจ้ะ ใส่หมดนี่แหละ กล้วยนี่ต้องตัดหน่อยเนาะ ถ้าไม่ตัดจะใหญ่ไป ใส่กะทิลงไป ขอตัดกล้วยสักหน่อยหนึ่ง ตัดครึ่งตัดครึ่งเลย กล้วยในสวน <laughs> เอามาเอาไปอบนะจ๊ะเอาไปอบเอาไปอบให้เพิ่นเหลืองๆจักหน่อยหนึ่งก็ทุบเป็นแบนแล้วก็จะเอามาเฮ็ดกล้วยบวชชีค่ะ กล้วยบวชชีเผาเผานี่จ้ะ ตัดครึ่งหนึ่งใส่ลงไปเลย ใส่ไปในน้ำกะทินี่แหละจ้ะ ใส่ไปเลย เข้มข้นเลยจะจะเอาแบบเข้มข้นเลยเลย <laughs> เราจะใส่นมสดไปน้ำจ้ะ อะไรนี่ดำๆนี่เปลือกกล้วยดำอ่ะ กล้วยใหม่ <laughs> จ้ะกะทิต้มกล้วยให้นุ่มจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะป้ากะสิใส่นมสดไปน้ำ เจียจางกะทิ <laughs> อยากอยากกินหวานๆมันๆแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆมาเด้อทุกคน กล้วยบวชชีเผา <laughs> นี่จะต้มให้เพิ่นนุ่มซะเกินนะจ๊ะแล้วก็สิใส่แป๊ะกล้วยใส่น้ำตาลทราย ลงไป อยากกินหลาย สูตรแปลกๆ มีเกลือด้วยจ้า เวลานั้นก็ใส่เกลือลงไปหน่อยเนาะจะได้รสชาติอร่อย กะทิกระเด็น แล้วก็รอให้กะทิเดือด รอให้กล้วยนิ่มสักหน่อยนะจ๊ะกล้วย เปิดไฟแห้งๆเลย เปิดไฟแรงๆนิดนึง มาจ้าบวชชีกล้วย ใส่น้ำตาลทรายด้วยนะจ๊ะ จะได้หวานๆอยากกินอะไรหวานๆเยอะอย่างเงี้ย ใส่แค่นี้พอ หวานมากก็ไม่ไหวจ้าเอาพองามพองาม กะเอานะคะใครกินหวานเยอะก็ใส่เยอะจ้า <laughs> กล้วยบวชชีกล้วยกล้วยย่างจ้ะกล้วยย่างพอดีมื้อวานนี่อบกล้วยไว้นะจ๊ะกินบ่หมดก็เลยเอามาเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้ะ กล้วยบวชชีกล้วยเผา กล้วยอันนี้เผาเตาอบได้จ้ะแซ่บๆโอ้ยเป็นอันหน่วยนี้ ตัดชิ้นใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง ที่จริงต้องให้ชิ้นน้อยๆก็นี่ น่ากินไหมจ้ามาเด้อมาเด้อ ก็ใส่อันนี้ลงไปเลยอันนี้ก็คือแปะกล้วยนะจ๊ะใส่ไปกับกล้วยบวชชีเออเทลงไปเลย <laughs> แปะกล้วยกับกล้วยอยู่น้ำกันจ้ะนี่ ก็สิเป็นได้นี่ ถ่ายเพิ่นเดือดนะจ๊ะ ใส่นมสดลงไปอีกก็ได้ ใส่นมสดกับกะทิ สองอย่างเท่านั้นจ้ะบ่ได้เติมน้ำเอาเข้มข้นเข้มข้น แซ่บๆ ของหวานประจำวันป้า <laughs> ของหวานน่ะกินบ่ อร่อยนะเอางาโรยด้วยยิ่งจะอร่อยงาขาวงาขาวโรยลงไปเลย แล้วก็ต้มให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำ น้ำตาลละลายก็แซ่บไปจ้ะอร่อยนะอร่อย ถ้าจะให้ดีต้องตัดกล้วยเล็กกว่านี้ <laughs> เพราะว่ากล้วยเราเผาเนาะ กล้วยเผา กล้วยปิ้งนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเอาไปใส่เตาอบ ไปใส่เตาอบแล้วกินบ่หมดมื้อวานนะจ้ะก็เลยเอามาเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้ะ <laughs> ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะจ้า จะออกสีแบบนี้แหละ สีดำๆเพราะว่าเป็นกล้วยเผานะจ๊ะ นี่จ้ากล้วยบวชชี กล้วยเผาบวชชีใส่แปะก๊วย แปะก๊วยแซ่บๆจ้ะทุกคนนี่น่ากินบ่ ตามสภาพ <laughs> น่ากินเด้จ้ะ บ่บ่แม่นน่ากิน อร่อยจ้ะอร่อย กล้วยเผา ใส่แปะก๊วย ใส่กะทิ ใส่นมสด <laughs> ใส่น้ำตาลทรายจ้ะ แซ่บเด้จ้ะแซ่บเด้ พอดีกล้วยเผาไว้เนาะ กินบ่หมดก็เลยเอามาเอามาเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้ะ น่ากินบ่นี่ สีสันเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> สีไม่สดใสแต่อร่อยเด้อจ้า เคี่ยวให้เข้ากับเคี่ยวให้เพิ่นเข้ากันกับกะทิเข้ากับนมเข้ากับน้ำตาล แปะก๊วยก็แซ่บเด้อจ้ะ คล้ายๆเราเฮ็ดไอ้น้ำราด น้ำราดอิหยังก็น้ำราดกล้วยเผาแหมจ้ะ <laughs> แต่อันนี้ป้าเอาลงไปต้มใส่กันเลย อร่อยจ้ะอร่อย รับรองอร่อย ถ้าเป็นกล้วยเราบ่เผามันก็จะออกขาวๆเนาะ อันนี้เราเอาไปเผามันก็เลยออกสี แซ่บ เคี่ยวๆให้เพิ่นเข้ากันนะจ๊ะ ชิมว่าความหวานพอไหม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้ะ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ <laughs> ได้แล้วจ้าเมนูของหวานมื้อนี้ อยากกินของหวานๆจะได้มีพลัง เมื่อวานกินของเปรี้ยวๆ กินของเปรี้ยวๆ โอ้โหอร่อยมากเลยตำมะยมอร่อยมากเลย <laughs> ทำคลิปอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ดีก็เลยไม่ลงจ้ะทำคลิปไว้อยู่แต่ ทำคลิปตำมะยมอยู่แซ่บมากเลย อร่อยที่สุดเลย ตำใส่กุ้งแห้งด้วย วันนี้ก็เลยทำกล้วยอะไรนะทำของหวาน เมื่อวานกินของเปรี้ยว นี่ก็ทำของหวานจ้ากล้วยบวชชีใส่แปะก๊วยกล้วยกล้วย จะได้กล้วยกล้วยนะจ๊ะ เคี่ยวๆให้เพิ่นเข้ากันนะจ๊ะ จะได้นุ่มๆ ให้เพิ่นเข้าไปในเนื้อ <laughs> ให้กะทิกับนมเข้าไปในเนื้อกล้วย กล้วยกล้วยเผา ใส่งาโรยน้ำแมงสิแซ่บนี่ อร่อยเด้อจ้ะพี่น้องใส่บักพร้าวนำก็ได้คันมี ป้าก็เฮ็ดมั่วๆไปเด้อจ้ะอยากกินหยังก็เฮ็ด <laughs> มีหยังก็จับมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ จักผู้อื่นสิกินนำได้บ่แต่ว่ารับรองว่าแซ่บกินกับอากง <laughs> อากงกินได้อยู่ รับรองว่าอร่อยอร่อยอร่อย เขาเจ้ากินอาหารคีโตเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยกินพวกแป้งพวก ปานใด รสครบ ป้าก็สิเคี่ยวให้เข้ากันดีดีจั่งซี้ล่ะจ้ะ เป็นของหวาน กินของหวาน มาเด้อจ้า แล้ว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  ก็จะตักใส่ถ้วยกินเลยนะ ชิมแล้วว่ารสชาติอร่อย แปะก๊วยก็อร่อย กินได้แล้วจ้ากินได้แล้วจ้าง่ายๆจ้าทุกคนมาเด้อมาเด้อ ทำคลิปยังไม่เป็นแล้วต้องพยายามถ่ายเอาที่มันมี <laughs> มีของอยู่ในชามเดี๋ยวจะได้ชามเปล่าๆ อืม มาจ้ากินนำกัน ปิดไฟได้แล้ว แซ่บเด้อจ้ะนี่ ปิดไฟแล้วนะจ้าแล้วก็จะปิดฝาไว้ เรียบร้อยแล้วจ้ากล้วยบวชชีป่า กล้วยเผาบวชชีป่า <laughs> มาเด้อจ้าทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณหลายๆทุกไลค์ทุกแชร์ จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณหลายๆนะคะ